สวัสดีครับ ผมนายชาญศีกดิ์ เศษสิงห์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ทับ6เลขที่5ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องคำนามและคำกริยาครับ ครับสำหรับคำนามนะครับคำนามมีด้วยกัน5ประเภท 1. คำสามัญนาม นามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ เช่น พ่อ แม่ พี่ น้อง แมว หมู หมา เป็นต้น 2. วิสามัญนาม เป็นคำนามที่ใช้เฉพาะเจาะจง คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เช่น ไอ้ด่าง โรงเรียน จังหวัดขอนแก่นครับ 3. ลักษณะนาม เป็นคำนามที่ใช้เพื่อบอกลักษณะ หรือกริยา เพื่อบอกขนาด รูปร่าง และปริมาณครับ เช่น ดินสอหนึ่งแท่ง กระดาษหนึ่งแผ่น ไดโนเสาร์หนึ่งตัว 5. อาการนาม คำนามที่บอกกริยา หรือความต่างปรากฏ ซึ่งมีคำว่า การ ความ นำหน้าครับ คำกริยามี 5 ชนิด ดังนี้ครับ 1. อกรรมกริยา คือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ เช่น ฉันกินอยู่ ฉันนั่งอยู่ 2. สกรรมกริยา คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับ เช่น ฉันกินข้าว คำว่าข้าวเป็นกรรมที่มารองรับครับ 3. วิตถกริยา คือคำกริยาที่ไม่มีความหมายตัวเอง ต้องนำคำอื่นมาประกอบจึงจะมีความหมาย เช่น คำว่าเป็น คำว่าคือ คำว่าคล้าย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เขาเป็นนักเรียน คำว่าเป็น 4. คำกริยานุเคราะห์ คือคำกริยาที่ช่วยคำกริยาในประโยคให้มีความหมายมากยิ่งขึ้นได้แก่ กำลัง จะ ย่อม คง เถอะ ตัวอย่างเช่น ฉันจะไปโรงเรียน 5. กริยาสภามานา คือคำกริยาที่จะเป็นนาม ประธาน หรือกรรม หรือบทขยายของประโยคก็ได้ เช่น ฉันเตะฟุตบอลกับเพื่อน คำว่าเตะเป็นกรรมของประโยคครับ ครับสำหรับการนำเสนอของคำนามและคำกริยาได้จบการนำเสนอแล้วขอขอบคุณครับ
ओइ साइली, सुन्न, पुतलीलाई।